สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตื่นแต่เช้าแต่เดิกแต่เช้านะครับ ได้งีบไปเนาะ กะที่แรกผมว่าจะนอนอยู่แถวงานน่ะ งานคืนนี้อยู่วัดจุกกระเชอนะครับ ผมพบพ้อกันได้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับนะครับ น่าจะเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ผมถามบอสแล้วนะครับ น่าจะเป็นครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งแรกกะอาญะอยู่นะครับ กะไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันมื้อนี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ อยากจะมาอัปเดตนี่ 7 ล้านวิวแล้วนะครับ สำหรับเพลงซิงเกิลเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ ของอีหล่านะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซิงเกิลกลอนลำแรกในชีวิตภายใต้สังกัดลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง 7 ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ยังติดเพลงในมาแรงอยู่คือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิม ต่อจากเพลงน้องอิ๋งนั่นก็คือเพลงพ่อโจ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนมองไม่ได้นะครับ ดันไปให้ฮอด 3 ล้านครับ ตอนนี้ก็ 2 ล้านแล้วนะครับ 2 ล้านกว่าแล้วนะครับ ดันไปให้เป็น 3 ล้านนะครับ ทุกๆเพลงนะครับ ผมเชื่อนะครับ แล้วก็ผมศรัทธาในผู้สร้างนะครับ แล้วก็ในตัวผู้ร้องเพลงนะครับ ผมว่าเพลงมันดีนะครับ ผมว่าเพลงมันดี แล้วก็แพลนต่างๆที่กำลังจะออกมาหลายคนหลายท่าน บ่ว่าจะเป็นโคเวอร์นะครับ โคเวอร์เอิ้นฮักนางเอกน้อยแน่นะครับ แล้วก็โคเวอร์ยืนหนึ่งเป็นเขายืนมองเป็นอ้าย ป๊าดพี่น้องนะครับ เมื่อคืนอยู่หน้าเวทีเป็นครั้งแรกที่บอสโจร้องเต็มเพลงสดๆด้านหน้าเวทีเมื่อคืนนะครับ ถือว่าสุดแฮง อารมณ์เพลงมันได้ครับ ผมบอกเลย คือบางคนบางท่านก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับ มันเป็นอารมณ์เพลงที่แบบว่ามันกินใจสำหรับสายอกหัก ออกจากสายวัยรุ่นแน่ ที่มีความรักแบบผู้สาวไปแต่งงานจั่งซี้นะครับ เขามาทีหลัง เขามาลุนน่ะ เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ ที่บอกว่าอ้ายมาลุน อ้ายมาลุน ที่เอิ้นพี่เพชรสหรัฐว่าอ้ายมาลุนนั่นก็คือหมายความว่าจั่งซี้แหละครับ มาทีหลัง ภาษาไทยเขาจะเรียกว่ามาทีหลัง มาทีหลัง มาทีหลังแล้วทำไมผู้ชายคนนั้นได้เป็นที่หนึ่งในใจของผู้หญิงคนนี้ ทั้งๆที่ผู้หญิงคนนี้คือแฟนผม และผมเป็นแฟนเขาอยู่ก่อนแล้ว นี่นะครับ มันก็เลยเจ็บว่า เอ๊ะ เขามาลุนนะ เขามาทีหลัง เขาทำไมได้เป็นที่หนึ่งในใจเขา เจ็บ มันเจ็บครับ <laughs> ถ้าอยู่ในวัยที่แบบกำลังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบหลายคนอยากนำไปโคเวอร์เยอะมากนะครับ เยอะมาก บอกได้เลย หลังบ้านทักมาเอาซาวด์เยอะมากนะครับ แล้วบอสเนี่ยกะใจกว้าง ผมว่ามหาสมุทรนะครับ ถ้าผู้ใดได้สัมผัสนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ โคเวอร์ได้ เพื่อสร้างรายได้ได้นะครับ ให้ทักไปหาเพิ่นนะครับ ก็เป็นพี่น้องเพิ่นนี่คือเก่า เพิ่นอยากให้แบบให้เพลงมันเป็นมหาชนนะครับ จนแบบเขาเอิ้นว่าโคเวอร์ใหญ่ๆ เลยเนี่ย ก็คือพี่แมน มณีวรรณนะครับ เสียงหวานเศร้านะครับ แม่นลาวเลย เนี่ย นี่ แล้วก็ MV บอสสิจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ถ้าติดตามกัน แต่ว่านะครับ คลิปนี้ยกให้อีหล่าเฮา เอิ้นฮักนางเอกน้อย 7 ล้านวิวแล้วเรียบร้อย ไปเบิ่งกันต่อ เพลงก็จะทำหน้าที่ของเพลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ม่วนนะครับ เราไปร้องกันนำรถฮงรถแห่ เฮา FC ก็ฟังไปเรื่อยๆ ขี่รถไปนำทางก็ฟังซับกันนะครับ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเฮาครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากไว้นะครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปวิดีโอนะครับ ที่แฟนผมได้ถ่ายไว้นะครับ เมื่อคืนด้านหน้าเวทีเนาะ อาญะคือเก่า เต็มร้อยมากสำหรับอีหล่านะครับ ยืนหนึ่งคือเก่า ในใจเฮา FC เนี่ยนะครับ ก็ฝากการฝากงานไว้ครับ สำหรับกลุ่มปิดนะพี่น้องเนาะ อยากจะสนับสนุนองค์กรนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง องค์กรที่เฮารักนะครับ เป็นองค์กรที่ศิลปินที่เฮารักยืนอยู่ ณ จุดที่สง่างามและอันทรงเกียรตินะครับ นั่นคือกลุ่มปิดนี่แค่ 3 มื้อ อยากให้เหมาดีกว่า ผมเหมาไปแล้วเมื่อคืน ทักไปตี 3 ถ่าแอดมินอยู่ <laughs> ผมเอาเงินไปตี 3 4 นาที โอนไปกวนลาวนะครับ เนี่ย เข้ากลุ่มยังไงนะครับ ให้โลกจำ อย่าไปเข้าคือหมู่เขามันตี 3 เนี่ย <laughs> ตี 3 4 นาทีนะครับ กะมันเป็นบัตรเหมาลิงก์เดียว 299 บาท แล้วกะ 3 มื้อเนี่ย ผมถือว่ามันคุ้มถ้าเหมา เพราะว่าหยังพี่น้องฟังให้ดีนะครับ มีศิลปินรับเชิญตั้ง 2 มื้อ ตกวันละไม่ถึง 100 บาท หลายคนหลายท่านเนาะ เพิ่นก็จะบอกว่าแพงโพด แพงโพด แพงโพด คือคันมันเป็นกลุ่มใหญ่มันสิแพงโพด ตกวันละแพง แพงเกินไป แพงเกินไป แพงเกินไปนะครับ บอกมาต่างๆ นานา แต่ถ้าเหมาเนี่ยนะครับ ตกวันละไม่ถึง 100 บาท มีศิลปินรับเชิญตั้ง 2 มื้อ วันที่ 2 มื้ออื่นนะครับ พี่เพชรสารัตน์ครับ นี่อยู่บางบ่อนะครับ อยู่บางบ่อและกลุ่มปิดก็มีพี่เพชรสารัตน์ด้วยนะครับ วันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 อยู่หมอชิต 2 ครับ รับเชิญแม่จินตหรา พูนลาภครับผมนะ แล้วก็วันที่ 4 ก็ธรรมดาไป พ่อโจอุ๋งอิ๋งทุกวันจ้ะ แน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปด้านหน้าเวทีที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแสดงช่วงคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้นะครับ โชคดีมีชัย ฝากกดติดตาม กด Subscribe เดี๋ยวมื้อนี้สิไปไวแน่นะครับ มื้อนี้สิไปไวแน่ ไปถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งกัน บ่ว่าจะเป็นโลเคชั่นอีหยังต่างๆ นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แอดมินใหม่ทุกๆ คนทุกท่านนะครับ อยากจะให้เพิ่นได้บุคลากรที่ดีอยู่ดอกครับนะครับ ทั้งซ้อทั้งบอสนะครับ ทั้งทีมผู้บริหารเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เอาใจให้ก่อนล่ะนะครับ อยากให้งานออกมาดี อยากให้องค์กรออกมาดีนะครับ ก็อยากให้เพิ่นพ้อผู้ดีๆ สำหรับองค์กร คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
จบ กศน. แทบจะ คือหน้าแม่พ่อกับน้องเพียงลำพัง ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บทุนม.3ยามนำสิไป หอบนำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บบาทเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ยืนงงพอหัวหน้าวงนำเฮาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำถ้วยลำสา ขอบคุณว่าพ่อเพิ่นที่เมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่มาร้องเรื่องก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
26 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้ในใจทุกๆท่าน
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ยืนงงพอหัวหน้าวงนำเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำ ขอบคุณว่าพ่อที่เมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเป็นว่าลำเทือนี้ FC แม่ลำโพ ลูกสาวให้ส่งเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาหลัง หาน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้า บันดาล พาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เดี๋ยวงานใส่ความไปน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันจ้า พี่สาวใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้เงาดานให้ที่ฝุ่นมันใหญ่ที่สาวของนางฟ้า ใจ ที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าโอ้ไปนางฟ้าได้หมดเวลาทำงานมีโปรโมชั่นรีบเข้ามา ไปกับเวลา เรียกเป็นจัง ยังมาอยู่จ้า ยองยองยองอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่า ชายา ระหว่างทางที่เพิ่นเดินจากกันมาพยายามเข้ามา พยายามมา เอาอันนี้มาเสียงอย่างฟังสิยาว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 พวกผู้บ่าวนะ หาวันกันใจสาในงานในงานเกิดวันนี้หน้าเวที หานักฟ้าขอเชิญแม่น้องน้องไง ขอเสียงทีมงานนักวันนั้นนะจ้า อีกรอบนะจ๊ะ ร้องกันจ้า เอาน้องน้องยังอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันน่ามัน ชายา ขยับเข้ามา นักป่าสิพา อ้าวอันนี้ฟังเสียงดังฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวพวกผู้บ่าวนะ มาบนน้ำกันแสงสีสันในงานในงานเจอกันวันนี้หน้าเวที นักป่าสิพาเจอแน่นอนพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  ยาว